ถือน้ำใจนะ เสียสนน้องรัก กลับมาสนับสนุนมวยบ้านเราครับ นี่ผู้มีจะให้ครับมีแล้วก็ต้องให้ครับ ยิ่งให้มากยิ่งได้กลับมามากครับ โอ้เพชรนพเก้านี่ เข้าท่าเว้ยมีเอาครับช้าๆครับขวา มีโยกครับต้องบอกว่ารูปร่างนี่ ต้องบอกว่าเหมือนผู้นำโอ้โหขวาตรงแบบนี้ โอ้ ต้องบอกว่าใช้ได้ทีเดียวครับคุณพาครับนี่ครั้งที่3แล้วเนี่ย
ไม่มีแรงกดดันครับนอกรอบใส่กัน3ยกนะพ่อเลี้ยงเก่ง เอามาถึง2ครับเอ้กระแทกซ้าย
เอาโดดแล้ว
แดงนี่เพชรนพเก้าน้ำเงิน ศักดิ์สิทธิ์ครับ
โอ้ต้องถ้าบอกกันไงเนี่ยเขาเรียกว่าเราดีเราดี
เราพม่าแทงต่อครับ ทำโอ้ขวาสาดไปครับได้ช่วงได้น้อยครับ
ครั้งที่3นะพี่นุ๊ก ครั้งแรกก็ที่น้ำเขียว ครั้งที่2ก็โอ้เมื่อวันที่9นี่ครั้งที่3
มาเป็นชุดเป็นระลอกครับมีลุยมีผ่อน โอ้แข้งขวาไปขวาไปอีก
โอ้มีบนสลับล่างด้วยโอ้อ้าว
ขณะที่หัวใจน้ำเงินตกอ้าว
โอ้โห มาเนี่ย
คู่ต่อไปมานั่งรอเลยครับคู่ต่อไปครับตะเภาทองกับเดชาเล็ก แก้วมรกตณัฐวุฒิแจ้งยอดเลยนะครับ ตะเภาทองวางแล้ว 9,500 นะครับ
เก้า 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 ขอเธอเด้อ เดี๋ยวจะหารายการในทุกเดือน ต่อไปต้องใช้น้องเอกมาเลเซียนะ ซื้อเอาแล้วครับ อามันของเข้าท่าเว้ย พี่ลุงบอกว่าพม่าแข่งต่อ ต้องบอกว่า แม่ ลีลาการออกอาวุธสวยงามครั้งที่3นะครับนี่ ขยับต่อ เอาดูกันแฟนครับ เผื่อไว้คู่หลังๆนั่งเนาะพี่รุ่งเนาะ ดูบรรยากาศเชียร์ครับ
เดินขยับเข้าไปครับแม่ เพชรนพเก้า TNT อลูมิเนียมแม่นักมวยศักดิ์สิทธิ์
โอ้โหโหดมากเพชรนพเก้าเอา เห็นจะมาบวกมาบวกขวาขวาเอา
โอ้เข่านี่แหลมๆครับ
พอโดนขามันก็มีแหลกไม่สะดุดเหมือนกันเลยกับเพชรนพเก้า ขยับต่อ
กรรมการเป็นอาจารย์วรรณกิจเพิ่มพูนนะครับผู้ชี้ขาดครับ
ภาษาเขาเรียกว่าคุณนุ้ย
โอ้ อยู่ไม่อยู่ครับ ใส่กันหนักจริงๆครับนี่ยกสอง ใครบอกว่าไม่มีเดิมพันไม่สนุกนี่คิดผิดครับ
ถ้ามีคนถามว่า
เอาเริ่มจะคลายของเก่าแล้ว
เฮ้ย ยาเอียยาเอีย
อย่าออกอาการ
โอ้ ลูกอึ๊บ โอ้ย เอาปัดเลยปัดปัด หาแนวเสร็จทุกทีแล้วปัดโอ้ เจ้า หมออันสอบแล้วมันแฟนครับ
หรือว่าเก็บสงสารนี่เยอะ
โอ้อายุยังน้อยครับเพชรเกียรติหนึ่ง เสียดายครับ สองครั้งแล้วครับ เลิกไปครั้งนี้ผมอุตส่าห์ตามไปจีบกลับมาชกมาอีก10 กว่าไฟต์ครับไฟต์นี้เลิกจริงนะครับ วาย วายเสียแล้วเสียแล้ว ฮ่าฮ่า ใครบอกว่าพี่ยุ้ยนี่ยิ่งแก่ยิ่งหล่อเนาะ โอ้ความหล่อนี่พอๆกับพี่รอดเลยเนี่ย
ตะเภาทองกับเดชาเล็กครับมานั่งรอเลยครับนี่ยกสุดท้ายแล้ว
โอ้ เล่นของสูงนะครับ
เอา แม่หลังจากที่ยกสองมีอาการคล้ายๆจะคลายของเก่ายกนี้สู้แล้วครับศักดิ์สิทธิ์ครับ เอาตัวงออีกแล้ว โอ้แทงไป หมัดขึ้นหมัด เสียบโอ้ยแกแทงแหลมจริงๆครับทางด้านของเพชรนพเก้าครับ หลานชายของเพชรเชียงยืนครับ เอาแม่กัดฟันสวนเหมือนกันครับ
โอ้ นี่เร็ว ถ้าไม่สู้ก็ไม่รู้ชนะพี่ลุงมันต้องดูครับโอ้ โห สายเปรี้ยงเดียวครับ พอสวยงามครับ
น่าจะเป็นไฟที่3 ใช่ไหมเนี่ยน้องเก่ง
โอ้ไฟที่3ครับ
จำได้ไฟที่ 3
ได้ ลูกนี้เตะกันคอนี่ได้รางวัลเตะกันคอไง
รับจ่ายกี่คะแนนไม่กี่คะแนนจ่ายไป
เอาไปเลย
2,000
เอาพรุ่งนี้นะ
แม่ ถึงมือแพทย์แล้วไม่ต้องห่วงครับแม่แพทย์สุเทพวินิจฉัยเนี่ยสบายใจ
พรุ่งนี้ไปรับรางวัลเตะกันคอที่ช่อง7นะบอมเอาหลานไปรับรางวัลด้วย
เพชรเชียงยืนโดนโจโดนจ่ายจบแล้วใช่ไหมเลิกปริยาใช่ไหมเก่ง โอเคเพชรเชียงยืน รอแล้วรอเล่ารายการไม่ขึ้นสักทีหลานชาย เอาเดินครับเอา